สบายดีสบายดี มื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้
บ้าน
พี่น้องทางบ้าน
เรื่องนกทา
เลิงนกทาเนาะพี่น้องเนาะ
เออเรื่องนกทา
พอได้รับเครื่องรับของเป็นที่เรียบร้อยส่งฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วเนาะพ่อเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ ติดต่อบ่ได้ทีมงานเฮาก็ได้ เขามาถามเอาเนาะ เพิ่นปิดเครื่องแม่เพิ่นไปนา ทีมงานเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วเด้อบ้าน เลิงนกทาเมืองละครเพ็งแขวงสาละวันเนาะพี่น้องเนาะ
ดีมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้เนาะได้มาจัดส่งพี่น้องทางกองปทุมวันเนาะเมืองชลบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขต มาส่งถึงบ้านถึงเมืองเนาะ พี่น้องมีแต่พี่น้องทั้งฝั่งไทยเฮาเนาะที่ฝากเครื่องมาหาพี่น้องทั้งฝั่งลาวเฮานี่ให้แจ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ ที่อยู่ให้จะแจ้งได้เด้อเพราะว่าทางทีมงานเฮาจะได้จัดส่งถูก
ดีสบายดีมื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้านน้องสลา เมืองโพนทอง แม่บ่มาลัดเอาเครื่อง โดย มื้อนี้ทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้านน้องสลา เมืองโพนทองแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนหลังนี้บ่ โดย หลังนี้แหละ บ้านน้องสลาเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเฮาก็ได้มาส่งฮอดบ้านฮอดเรือนลูกค้าเลยเด้อ รับถึงที่ส่งฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ